ครับสวัสดีครับกับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชื่อว่าดร.ชาลอนะฮะมาที่ เรื่องของการคุยเรื่องของกฎหมายภายใน กฎหมายระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศและที่สำคัญก็คือว่า อะไรที่เป็นประเด็นที่ทำให้เกิด ความสนใจนะครับผมดร.ชาลอก็จะนำเรื่องเหล่านั้น มาเล่าหรือมา Talk News นะครับคุยข่าวให้ได้รับฟังเช่นเดียวกัน เช่นเดิมนะฮะร่วม donate ช่องดร.ชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป ก็ฝากไปยังพี่น้อง คนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือชาวต่างชาติที่ เป็นแฟนคลับหรือติดตามผลงานของผมก็สามารถร่วมสนับสนุน ช่องดร.ชาทีวีได้นะครับโดยการซื้อสติกเกอร์ สนับสนุนทางสติกเกอร์ เพื่อ เป็นแรงกำลังใจ ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนการนะครับน้ำส้มภูเรือน้ำส้มคั้น แท้ใหม่สดสะอาดทุกวันส่งตรงถึงมือท่าน ขอบคุณไปยังไร่ ผลิตภัณฑ์แปรรูปไร่ดร.ชา นะครับก็ดูแลเรื่องของบริการเรื่องของ การแปรรูปทางมะขามนะครับเป็นมะขามแช่อิ่มมะขามหวานมะขาม หลากหลายรูปแบบนะครับก็ ไม่นานเกินรออีก2 เดือนนะครับเมื่อมะขามเริ่มออกผลิผลออกดอกผลิผลก็สามารถที่จะ นำไปสู่ ผู้บริโภคได้เช่นเดียวกัน มาที่รัสเซียนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับหลังจากที่ข่าวนี้ ไม่ใช่ว่าผมตกข่าวนะผมรู้ข่าวแล้วประมาณหลายวัน นะครับตั้งแต่ได้มีข่าวมาแต่ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า เราต้องการหาข้อมูลเชิงลึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น กับทางด้านของนายวาลานี นะครับนายอเล็กเซย์ วาลานีซึ่งเป็นแกนนำฝ่ายค้านของรัสเซีย นะครับซึ่ง ทางหน่วยข่าวกรองก็คาดว่าเขาเองอาจจะถูกวางยา แต่การถูกวางยาของเขาเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เขาเคยถูกวางยาสมัยที่ถูกจับกุมในความผิดฐานเป็นแกนนำในการที่ออกมาประท้วง วลาดิเมียร์ปูติน จนถูกกักขัง 30 วันและช่วงที่อยู่ในเรือนจำนั้น เขาก็ถูกวางยาเช่นเดียวกัน แต่ว่าฤทธิ์ยาที่ได้รับนั้น จำนวนน้อยและเขาเองรู้ตัวทัน จึงสามารถที่จะ รักษาตัวได้ แต่การวางยาในครั้งที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรง เพราะว่านักวิเคราะห์เองมองว่าเป็นเรื่องของการที่ อาจจะเป็นการตัดคู่แข่งคู่แคนดิเดตในการที่จะชิงประธานาธิบดีของรัสเซีย นะน่าสนใจอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาดูที่เนื้อข่าวเลย นะครับซึ่ง ทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านนะครับนายอเล็กเซย์ วลานี นะเป็นผู้ ต่อต้านการทุจริตและเป็นคู่ปรับคนสำคัญที่มักออกมา commentator หรือวิพากษ์วิจารณ์วลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งวลาดิเมียร์ก็ไม่ค่อยพอใจนะครับบอกว่าจุนจ้าน รู้ไปหมดนะครับสอดส่องข้อมูลและก็นำเรื่องของข้อ จุดที่สังเกตว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ของรัฐบาลวลาดิเมียร์ปูตินนี่เขาออกมาตีแผ่ให้กับทางด้านของ พี่น้องประชาชนชาวรัสเซียและก็ชาวโลกเนี่ยได้รับทราบเช่นเดียวกัน ทางด้านโฆษกของนายวลานีนะครับ ก็ออกมาให้ข้อมูลว่า ทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านวัย 44 ปีนะครับล้มป่วย ขณะโดยสารเครื่องบิน ส่งผลให้ นักบินนะครับต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉิน ที่เมือง ออม ของรัสเซีย นะโดยสงสัยว่าน้ำชาที่เขาดื่มนั้นจะมีสารบางอย่าง ผสมอยู่ น่าจะเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องของสาร นะครับหรือสารพิษผสมในน้ำชาที่ทางด้านของ ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้บริโภคไป นางคีรา ซึ่งเป็นโฆษกหญิงของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันหรือ Anti Corruption Foundation ซึ่งนายวลานีก่อตั้งขึ้นในปี 2001 นะครับก็ได้โพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์ว่า เช้าวันนี้นะครับวันเกิดเหตุนะไม่ใช่วันที่ผมจัดรายการนะ นายวลานีนะครับเดินทางกลับจากกรุงมอสโก ออกจากเมืองตอม ระหว่างที่โดยสารอยู่บนเครื่องบินนะครับก็เกิดอาการล้มป่วย เครื่องบินต้องจอดลงฉุกเฉินที่เมืองออม นายอเล็กเซย์มีอาการคล้ายกับ อาการเหมือนคนได้รับสารพิษซึ่งขณะนี้ กำลัง กับดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลแล้ว นอกจากนี้เธอได้ระบุเพิ่มเติมว่า อาจสงสัยว่านายอเล็กเซย์จะได้รับสารพิษบางอย่าง นะครับที่ผสมไปในน้ำชา นะครับขณะที่เขาได้รับประทานไปมันคือนะครับ ทางด้านโฆษกบอกมันเป็นอย่างเดียวที่เขาบริโภคเมื่อช่วงเช้าก็คือน้ำชา แพทย์ ก็ต่างบอกว่าสารพิษอาจจะดูดซึมได้โดยรวดเร็วผ่านเรื่องของน้ำร้อน และตอนนี้นายอเล็กเซย์นั้นยังคงไม่ได้สติ ต่อมานางสาวยัสมิน นะครับก็ได้ทวิตข้อความว่านาย นาวาลี อาจถูกเข้ารักษาตัวที่ ห้องผู้ป่วยวิกฤตหรือ ICU ผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะ และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ในสภาวะโคม่า น่าจะได้รับ สารเสพติดสารพิษนะครับค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ เธอระบุเพิ่มเติมว่าทีมแพทย์พร้อมจะให้ข้อมูลแต่ล่าสุดกลับถูกเบรก ทีมแพทย์พร้อมที่จะให้ข้อมูลแต่ว่าผู้นำฝ่ายค้านนั้นโดนสารพิษอะไรแต่นะครับก็ถูกทางด้านของทางการนั้นเบรกว่าอย่านะอย่าเพิ่งให้ข้อมูลนะครับจนกว่าจะแน่ใจว่าข้อมูลประเภทนั้น สารประเภทนั้นเป็นสารพิษ ประเภทใด แต่ผลการตรวจสอบนะครับด้านของพิษวิทยานะครับมีความล่าช้า และทวงเวลาอย่างมากนะครับเลยทำให้ ไม่สามารถที่จะระบุว่า ข้อมูลที่จะให้ประชาชนรับทราบนั้น ว่าผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยโดนสารพิษอะไรนั้นยังไม่สามารถที่จะ ให้ ข้อมูลได้ หน่วยข่าวกรองก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ นะครับแพทย์นั้นอาจถูกเบรก <laughs> นะเพื่อไม่ให้ข้อมูลความลับนั้นนะออกไปสู่ประชาชน อย่างไรก็ตามนะครับรองหัวหน้าแพทย์ของโรงพยาบาลเองนะครับก็ให้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า คือ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่านายวาลานีเนี่ยถูกวางยาพิษหรือไม่เพราะแพทย์ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจจะได้รับพิษตามธรรมชาตินะครับซึ่งในการวิจัยครั้งนี้นะครับก็ นะออกมาเป็นเรื่องของการอาจจะได้เรื่องของการรับพิษตามธรรมชาตินะครับแต่ว่า เมื่อวิเคราะห์แล้วนี่นะฮะมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเอ๊ะได้รับตามธรรมชาติไปรับที่ไหนล่ะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามา นายวาลานีเองก็เพิ่งดื่มน้ำชาบนเครื่องบิน นี่นะฮะก็เป็นที่ต้องคาดการณ์ว่า อาจจะมีเรื่องของการเล่าวางยาบนเครื่องบินหรือไม่นะฮะ น่าสนใจอย่างเลยนะฮะ นายแพทย์อนาโตลี คาลิเนชโกนิเซนโกนะครับก็ออกมาระบุว่า นายนาวาลีนั้นมีอาการหนักแต่คงที่ และไม่แสดงความเห็นว่าอาการของเขานี่จะมีความรุนแรงถึงชีวิตหรือไม่ ซึ่ง นายปาลาฟ เลบิเดฟนะครับซึ่งเป็นผู้โดยสารคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ออกมาให้ข้อมูลกับทางด้านของสื่อว่า ตอนเครื่องบินเริ่มออกเดินทางเนี่ยนายวาลานี่ ได้เข้าไปในห้องน้ำและไม่ได้ออกมาอีกเลย เขาเริ่มมีอาการป่วยรุนแรงนะครับแต่เขาก็พยายามที่จะพาตัวเองนั้น ออกมานะครับแต่ ออกมาไม่ได้เลย ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะครับอย่างเจ็บปวดแล้วก็โหยหวนนะฮะคนที่ได้รับสารพิษนะครับก็ จน มีคนเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปช่วยเหลือเช่นเดียวกัน นี่คือมูลเหตุ แต่ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ การรักษา ในเวลานี้ที่โรงพยาบาลในรัสเซียนั้นกลับ ไม่มีผลคืบหน้าไม่มีท่าทีว่าการรักษานั้นเนี่ย นะมันจะหายหรือมันจะลุล่วงได้หรือเปล่า ก็เลยทำให้ทางด้านของเยอรมนีเองนะครับก็พร้อมนะครับที่จะส่งเครื่องบินพยาบาลไปรับผู้นำฝ่ายค้านที่ป่วยจากสารพิษ แต่แพทย์ก็ไม่อนุญาต ชี้อาการไม่ดีพอที่จะเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศ นายวาลานีนะครับถูกรักษาตัวที่ห้อง ICU นะครับโดยใช้เครื่องหายใจและก็อยู่ในสภาวะโคม่าดังนั้นทางแพทย์ก็บอกว่าไม่สามารถที่จะปล่อยตัวได้ นะฮะและคณะแพทย์รัสเซียเองนะครับก็รักษาตัวนายวาลานีแกนนำฝ่ายค้าน อยู่ดังนั้นอาการที่โคม่าแล้วไม่อยากให้มีการเคลื่อนย้ายเพราะหลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการถูกลอบวางยาพิษ และระบุว่าจะไม่อนุญาตให้ส่งตัวออกจากโรงพยาบาล ไซบีเรียไปรักษาตัวในกรุงเบอร์ลิน นะฮะองค์กรส่งเสริมสันติภาพในเยอรมันก็ได้ส่งเครื่องบินนะฮะไปรับตัวนายนาวาลีจากโรงพยาบาลแต่ นะฮะ ก็ต้องดูนะครับว่าจะได้รับการ ส่งต่อหรือไม่นะครับเพราะใน มีการคัดค้านในทางแพทย์แต่ว่า สุดท้ายเนี่ย จะได้ไปหรือเปล่านี่ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะวันที่ 21 นะครับ ก็จะมีการนำตัวไปรักษาต่อที่ กรุงเบอร์ลินนะครับซึ่งต้องติดตามนะครับว่าจะมีการได้รับอนุญาตหรือไม่หรือจะมีการถูกดึงตัวเอาไว้นะครับ นี่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ หัวหน้าแพทย์ของโรงพยาบาลเอนะครับที่รักษาตัวนายนาวาลีเองก็บอกมาระบุว่าผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียเนี่ย ยังอยู่ในการโคม่านะ ไม่รู้สึกตัวมีอาการไม่ดีพอที่จะเคลื่อนย้ายไปรักษาที่อื่นได้ พร้อมชี้ว่าผลตรวจที่พึ่งออกมาไม่พบสารพิษแต่อย่างใด คือดังนั้นยิ่งสร้างความไม่น่าไว้วางใจเลย ด้วยพฤติกรรมด้วยอาการด้วยลักษณะ ของการ สภาพร่างกายเนี่ย คาดเดาได้เลยนะครับว่า เป็นเรื่องของการน่าจะถูกวางยาหรือไม่แต่คณะแพทย์นะครับโดยเฉพาะทางด้านของ หัวหน้าแพทย์ ในโรงพยาบาลดังกล่าวก็บอกว่าไม่มีนะ ไม่มีเรื่องของสารเสพติด ของสารพิษในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายก็เลยทำให้ทางด้านของเยอรมันเองนะบอกเฮ้ยไม่ได้แล้ว นะครับอันตรายแล้ว นะครับถ้าไม่ได้ตัว ทางด้านของนาย ว่านาวาลีออกมาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลดังกล่าวอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ ทางด้านของโฆษกของนายนาวาลีก็ออกมาแสดงทัศนะต่อความเห็นต่อบอกว่าการตัดสินใจดังกล่าวของแพทย์เป็นอันตรายโดยตรงต่อนายนาวาลี ดังนั้นจึงมีการเรียกร้อง ให้นานาชาตินั้น ช่วยกันกดดันนะครับให้ทางด้านของแพทย์ปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลต้องคิดดูสิว่า เมื่อรักษาไม่ได้ นะแต่ไม่ยอมปล่อยตัวออกมามันมีนัยยะอะไรนะคิดไหม เพราะว่า จากประสบการณ์จากข้อมูลนะฮะนาย นาวาลี ใช่ไหมฮะผมพูดไปพูดมาจะลืมชื่อ นาวาลี เคยถูกลอบวางยาพิษมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยอยู่ในเรือนจำดังนั้นเนี่ย จึงคาดการว่าเขาเองเนี่ย น่าจะมีข้อมูลอะไรที่ดีพอ นะน่าสนใจนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับเรากลับมาในช่วงที่2นะครับในช่วงของคุยกฎหมายกับผมดร.ชาลอนะฮะเช่นเดิมนะครับร่วมดูเนตช่องดร.ชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไปนะครับและก็ ฝากไปยังท่านที่ฟังรายการอยู่ต่างประเทศนะถ้ามีงบประมาณพอที่จะสนับสนุนช่องดร.ชาลอได้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนเป็นสติกเกอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะมาที่เรื่องของผู้นำ ฝ่ายค้านของรัสเซียต่อ หลังจากที่ทางแพทย์ นะครับของ เยอรมันนะครับถูกปฏิเสธที่จะ ให้มารับตัว นาย นาวาลี นะครับเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรฮะโรงพยาบาลที่ผมดูนิดนึงฮะ ไปที่โรงพยาบาลชาริเท นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปและมีความรักษาเรื่องของอาการเกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่เป็นของพิษวิทยา นะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงระดับโลกเช่นเดียวกันแต่ก็ ถูกปฏิเสธจากทีมคณะแพทย์ ที่จะส่งตัวหรือปล่อยตัวให้ นาย นาวาลีนะครับไปรักษาตัวที่ดังกล่าว ดังนั้น จึงเป็นประเด็นที่เยอรมนีและฝรั่งเศสเองก็ ต่างออกมาระบุว่า ยินดีจะให้ความช่วยเหลือในการรักษา โดยนายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลของเยอรมนีก็กล่าวว่า เขาสามารถรับความช่วยเหลือทางการแพทย์ทุกอย่างได้จากเราคือจะไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไรแพทย์พร้อมจะไปรักษาได้หรือไม่ ไม่ให้ขนตัวไม่ให้เคลื่อนย้ายนะครับไม่เป็นไรแต่แพทย์พร้อมที่จะเข้าไปรักษาได้ไหมเพราะเรามีอุปกรณ์มีเครื่องมือไป แต่นี้ทางด้านของ โรงพยาบาลบอกไม่ต้องการเพราะโรงพยาบาลรักษาได้ มันเลยกลายเป็นอะไรเนี่ยในตกลงแล้วมันมีอะไรไหมนักวิเคราะห์ให้ตกลงแล้วมันมีอะไรหรือเปล่า น่าสนใจเช่นเดียวกัน ทางด้านโฆษกของนายปูตินก็ออกมาระบุว่า นะฮะ รัฐบาลรัสเซียจะให้ความช่วยเหลือในการส่งตัวนาย วาลานี ไปรักษาตัวต่างแดนหากจำเป็น และอวยพรให้เขาเนี่ยหายป่วยโดยเร็ววัน เอ้าเดี๋ยว หากจำเป็นหมายความว่าอย่างไรจำเป็นเมื่อแพทย์ของรัสเซียนั้นรักษาไม่ได้เลยหรือให้อาการมันกำเริบก่อน ทุพพลภาพจนไม่สามารถที่จะ มาว่ากันในเวทีการเมืองต่อสู้กันในเวทีการเมืองได้หรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน มาดูที่ครอบครัวของผู้นำฝ่ายค้านนะครับนางยูเลีย ซึ่งเป็นภรรยาของ นายนาวาลีเดินทางไปที่โรงพยาบาลแต่ตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมในตอนแรก ก่อนที่จะยอมอนุญาตในเวลาต่อมาเอ้า เฮ้ยก็เป็นเมียนะ <laughs> เมียจะไปเยี่ยมสามีแต่ตำรวจไม่ให้เยี่ยม มันกลายเป็นประเด็นที่มันลึกลับซับซ้อนเช่นเดียวกันนะครับทำให้เกิดการประท้วงไม่พึงพอใจต่อทางด้านของทั้งโรงพยาบาลและ ต่อทางด้านของ เจ้าที่ตำรวจเช่นเดียวกัน อาการล่าสุดของนาย นาวาลีนะครับตอนนี้ก็ได้รับว่า นะครับนายวาลีถูกรักษาตัวที่ห้องผู้ป่วย ICU ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และอยู่ในการโคม่า นะครับ ครอบครัวก็ระบุว่าจำเป็นต้องย้ายไปรักษาที่สถานพยาบาลอื่นด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยอุปกรณ์ความสามารถของแพทย์นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายแพทย์ มูราคอสกี้นะครับก็ไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่า ผู้นำฝ่ายค้านถูกวางยาพิษหรือไม่แต่ระบุเพียงว่ามีข้อสันนิษฐาน สาเหตุการป่วยอยู่5ประการ นะฮะและผล ตรวจออกมา ก็ จะชี้แจงอีก2วันข้างหน้าก็จะมีการให้ข่าวเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับไปดูที่สำนักข่าว เองก็เกาะติดเช่นเดียวกันนะครับสำนักข่าวอินเตอร์เฟกของรัสเซียก็มีการรายงานว่าทีมแพทย์ได้วินิจฉัยเบื้องต้นว่าเขาได้รับสารจากกลุ่มสาร ไฟโคสเตปิก ซึ่งมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทและจะทำให้เกิดภาพหลอนแต่ BBC ไม่สามารถยืนยันข้อมูลนี้ได้เช่นเดียวกันเป็นข้อมูลทางลับอยู่นะครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ นางสาวยัสมินก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุของEcho in Moscow นะครับโดยเธอได้กล่าวว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการจงใจวางยาพิษ แต่ความเป็นไปได้คาดว่าอาจจะมาจากการดื่มหรือใช้สารบางอย่าง ด้วยตนเองเมื่อวานนี้ นะฮะซึ่งนายนาวาลีก็พยายามที่จะลงชิงชัยประธานาธิบดี รัสเซีย ในการเลือกตั้งเมื่อปี 2018 แต่ถูกกกต.ของรัสเซียนั้นตัดสิทธิ์ เนี่ยก็ ข้อมูล มาประการนี้ ต้องติดตามดูนะครับน่าสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปที่2ตอนที่2เนี่ย จะนำเสนอเรื่องของประวัติของนายอเล็กเซ นาวาลีนะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านเขาเองมีประวัติที่น่าสนใจอย่างไรเขาโดนกกต.ตัดสิทธิ์เพราะอะไร ทำไมเขาถูกไปอยู่ในเรือนจำที่เรือนจำแล้วมีการถูกวางยาพิษครั้งแรกที่ เรือนจำนะครับและเขารอดมาได้อย่างไร และเทียบเคียงที่อังกฤษกรณีเรื่องของอดีตสายลับอังกฤษนั้นของรัสเซียนั้นซึ่งอาศัยอยู่ในอังกฤษถูกวางยา ซึ่งเป็นสารที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะไปติดตามกันในตอนที่2นะครับสำหรับตอนนี้กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัย ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ตอนที่2นะครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชื่อว่าดรชา เรื่องราวชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา เอาวิชามาต่อสู้ สร้างความดีงาม สมญานามตามลำลือ ว่าผมนั้นหรือ ดร.ชาลอ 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 โซ กลา